สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนทั่วประเทศไทยนะครับนะประจำวันที่ ยี่สิบหก นะครับผมนะก็วันนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกันหน่อยนะครับนะนานๆครั้งนี้ผมยังไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับนะส่วนมากก็ช่วงหลังก็ถ้ามีเวลาก็จะเป็นไลฟ์สดไว้ก่อนนะครับก็ยังคงเตือนภัยกันอยู่นะครับแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยปรึกษา กับหลายๆท่านนะครับนะผมเข้าใจนะครับว่าทุกคนน่ะมันมันมันเครียดนะครับอยู่อยู่ในช่วงนี้นะครับแล้วก็คนที่โดนแรกๆด้วยคนใหม่นะครับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับยอดแต่ละเดือนนี่ไม่ต้องสืบครับว่าเพิ่มมากี่คนนะครับหลักพันคนนะครับ นะประเทศไทยเรานะครับก็มีน้องผู้หญิงอยู่ท่านหนึ่งนะครับนะโดนสามแอปนะครับก็ใครที่โดนทั้งสามแอปนี้รบกวนช่วยคอมเมนต์นะครับนะช่วยแนะนำกันหน่อยนะครับเพราะว่าน้องเขาก็เป็นท่านใหม่นะครับเพิ่งจะบิดด้วยนะครับผมว่าสามแอปเนี้ย สามแอปเนี้ยหลักหมื่นแน่นอนนะครับน่าจะขึ้นหลักหมื่นแน่นอนนะครับแอปแรกนะครับแอปเอ่อ TACO นะครับ นะ TACO นะครับใครที่โดนอยู่ยังไงช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับนะแอปที่สองนะครับเอ่อ เก้าสิบเก้าcredit นะครับ นะ แอปที่สามนะครับ Cat House นะครับ ทั้งสามตัวนะครับผมอาจจะเคยพูดมาแล้วแหละนะครับแต่น้องเขาเป็นท่านใหม่นะครับค่อนข้างจิตตกและเป็นกังวลมากนะครับนะผมบอกว่าถ้ามันเครียดอะไรขนาดนั้นนะฮะ ตั้งวูคอไว้ก่อนช่วงแรกตั้งวูคอไว้ก่อนเลยนะครับถ้าเบอร์ญาติพี่น้องอ่ะเดี๋ยวค่อยรับเดี๋ยวค่อยคุยนะครับอันนี้ตั้งวูคอไว้ก่อนเลยพอตั้งปุ๊บเห็นไหม ตอนเช้านี้ล่อมา เจ็ดแปด สายนะครับเห็นไหมมันจะขึ้นคำว่ามิจฉาชีพมิจฉาชีพมิจฉาชีพใครที่เป็นคนใหม่แล้วยังไม่ได้ตั้งวูคอนะครับตั้งไว้ก่อนเลยนะครับ นะจะได้รู้ว่าใครโทรมาพวกมิจฉาชีพโทรมาก็ไม่ต้องรับสาย เพราะรับสายพวกเนี้ย มันทำให้เครียดจิตตกแล้วคุณทำงานไม่ได้ คุณไม่ คุณไม่อยากจะทำอะไรต่ออ่ะพูดได้ง่ายนะครับคุณเครียดนะครับแล้วจะบอกว่าจะตามมาถึงบ้านไหมมันเป็นแค่คำข่มขู่นะครับถ้าตามมาตามมานานแล้วนะครับและพวกนี้มันจะออกมาเพื่ออะไรออกมาเพื่อให้ตำรวจจับเหรอมันไม่ใช่เรื่องครับนะพวกนี้ทวงเงินอย่างเดียวนะครับเป็นขี้ข้าเขานะครับรับจ้างทวงเงินอย่างเดียวทวงหนี้ทวงสินนะครับแลกกับเงินประคองชีพรายวันไปนะฮะไม่ต้องกลัวนะน้องนะนะครับสำหรับพี่อีกท่านหนึ่งนะครับผู้ชายอีกท่านหนึ่งนะครับก็จะโดนอยู่สอง สองแอปนะครับอ่าก็จะเป็น Morecash แล้วก็ Instant God นะครับ ไม่ค่อยสบายใจเลยนะครับเครียดนะฮะกลัวตามหานะครับกลัวมาตามหาถึงบ้านนะครับยิ่งเราส่งหลักฐานบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านอะไรไปแล้วเนี่ยนะครับ มันแค่ข่มขู่คุณนะครับคุณใจเย็นๆก่อนนะครับ ตั้งสตินะไม่ต้องรับสายก็ได้นะครับไม่ต้องซีเรียสเลยใจเย็นๆนะเพิ่งจะโดนเป็นคนใหม่ก็แล้วแต่นะครับขอให้มีสตินะครับไม่งั้นคุณจะประคองตัวเองไม่ได้เลย นะครับไม่งั้นคุณจะไปหายืมจ่ายหายืมจ่ายเนี่ย นะหมดอนาคตนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ ในเมื่อคุณมีโอกาสได้เจอคลิปผมแล้วเนี่ย ต้องแก้ไขตัวเองให้ได้ ยอมรับตัวเองให้ได้นะครับ พยายามพูดคุยกับคนรอบข้างให้ได้มากที่สุดนะครับทำความเข้าใจให้ได้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวคุณก็ผ่านเองได้นะครับ เชื่อผมเถอะนะ ตอนนี้เรามาเจอคลิปกันแล้วนะครับ ใจเย็นก่อนแล้วกันนะครับ ก็ค่อยแก้ไขกันไป อธิบายกันไปนะครับ พวกนี้เป็นมิจฉาชีพไม่สามารถที่จะมาหาคุณได้ โอเคนะครับ